คลิปนี้ต้องดู แทงบาคาร่าวันนี้เสียเงิน แต่ผลประกอบการคือกำไร เพราะรู้จัก Rolling 1% ในวันนี้เราจะมาอธิบายให้ทุกคนที่เล่นบาคาร่าได้รู้จักหัวใจที่สำคัญที่สุด ที่มันจะช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ชนะ แต่ลดการขาดทุนที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ นั่นคือ Rolling อัตโนมัติ 1% Rolling คือศัพท์ในวงการบาคาร่า ถ้าจะแปลง่ายๆก็คือ ค่าคอมมิชชั่นที่ทุกคนจะได้รับกลับคืนมานั่นเอง ถ้าไพ่บาคาร่าโอกาสชนะแพ้คือ 50-50 งั้นเราจะเอากฎ 50 นี้มาใช้กัน โดยทุกเกมที่แทงคือแทงที่ราคา 1,000 บาท เกมที่ 1 แทง player ชนะ เกมที่ 2 แทง player แพ้ เกมที่ 3 แทง banker ชนะ และเกมที่ 4 แทง banker แพ้ เมื่อครบ 4 เกม เราจะขาดทุนทันที 50 บาท เพราะเกมที่เราแทง banker ชนะ เราจะได้โดนหักไป 5%นั่นเอง แต่พอเรารู้จัก Rolling 1% เราจะได้ค่า Rolling กลับคืนมาถึง 40 บาท ทำให้จากจะขาดทุน 50 บาท กลายเป็นขาดทุน 10 บาทเท่านั้น นั่นเท่ากับว่า Rolling 1% สามารถ save การขาดทุนคุณได้มากถึง 80% เลยทีเดียว 80% เลยทีเดียว 80% เลยทีเดียว นี่เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้น แต่มีอีกหลายเหตุการณ์ที่วันนี้ไม่ใช่วันของคุณ คุณเสียเงินให้บาคาร่า แต่ผลประกอบการคุณกลับเป็นบวก เพราะมี Rolling มาช่วย ตัวอย่างจริงเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ ผมขออธิบายเมนูด้านบนก่อนนะครับคำว่าจำนวนหมายถึงยอดเล่นทั้งหมด และคำว่าจำนวนที่ถูกต้องหมายถึงยอดแพ้ชนะ พูดง่ายๆ คือหักยอดเสมอออกไป และยอดตรงนี้แหละครับ ที่จะมาคำนวณเป็น Rolling ส่วนการนับเดิมพันหมายถึงจำนวนเกมที่คุณเล่นไปในวันนั้น เช่น ถ้าคุณแทงน้ำเงิน 5 เกม แดง 5 เกม การนับเดิมพันคุณก็จะเป็น 10 เป็นต้น ตรงชนะแพ้หมายถึงวันนี้คุณได้หรือเสีย คอมมิชชั่น ตรงนี้แหละครับคือ Rolling ที่คุณได้รับในวันนี้ และส่วนสุดท้ายคือเอายอดชนะแพ้มาหักลบกับค่าคอมนั่นเอง จากรูปนี้คุณจะเห็นได้เลยว่า ผู้เล่นคนนี้วันนี้แทงบาคาร่าเสียเงินไปถึง 3,548 บาท ถ้าเขาไม่รู้จัก Rolling จะเป็นยังไงล่ะครับ แน่นอนเขาก็ต้องเสียเงินถูกไหม แต่เพราะเขารู้จัก Rolling เท่านั้นแหละ จากเขาจะเสียเงิน 3,548 บาท กลับมาได้กำไร 1,008 บาท เป็นยังไงบ้างครับ แค่รู้จัก Rolling อัตโนมัติ 1%จากแทงเสียก็สามารถทำกำไรได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างกันครับ อันนี้หนักขึ้นไปอีกขั้น วันนี้ทั้งวันแทงเสียเงินไปถึง 18,900 บาท แต่พอได้รู้จัก Rolling 1%จากจะเสียเงิน 18,900 บาท กลับพลิกกลับมาทำกำไรถึง 3,495 บาท ณ ตอนนี้คุณลองคิดภาพในหัวคุณดูนะครับว่า ถ้าตั้งแต่คุณเริ่มแทงบาคาร่ามา คุณรู้จักโรริ่ง 1% ป่านเนี้ยคุณจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่ และนอกจากโรริ่งจะเปลี่ยนจากขาดทุนเป็นกำไรแล้ว ยังเปลี่ยนเป็น double กำไรได้อีก จากภาพนี้ผู้เล่นคนนี้ได้กำไรถึง 27,789 บาท ถ้าเขาไม่รู้จักโรลิ่ง แต่พอเขารู้จักโรลิ่ง 1%มันทำให้กำไรของเขาเพิ่มขึ้นมาอีกถึง 10,086 บาทเลยทีเดียว เป็นยังไงบ้างครับ ความมหัศจรรย์ของโรลิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน และโต๊ะเขาก็ไม่อยากให้คุณรู้ ผมอยากให้ทุกคนลองคิดครับว่า ถ้าคุณรู้จักโรลิ่ง 1%ตั้งแต่เริ่มแทงบาคาร่ามา คุณจะได้เงินคืนมาจากตรงนี้เป็นยอดเท่าไหร่แล้ว อีก trick นอกเหนือจากโรลิ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือ เทคนิคการสร้างตารางรูปแบบใหม่ ตรงนี้ผมจะอธิบายแบบรวดเร็วหน่อยนะครับ จะยังไม่ลงลึกมาก เพราะถ้าลงลึกยาวแน่นอน 1. คุณต้องรู้ว่าตารางน้ำเงินแดงไม่มีอยู่จริง เพราะถ้าถอดรหัสพันธุกรรมมันออกมา มันคือตารางถูกผิดครับ แต่สาเหตุที่โต๊ะบีบให้คนใช้เทรนด์นี้วิเคราะห์กัน มันมีเหตุผลครับ ถ้าคุณอ่านเบื้องหลังของเบื้องหลังออก คุณจะเข้าใจ 2. เมื่อคุณสร้างตารางถูกผิดเป็น คุณจะแตกต่างจากคนส่วนใหญ่ทันทีครับ และคุณจะเป็นคนส่วนน้อยที่ได้เทรนด์ที่สวยที่สุดที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น มาดูรูปนี้กันครับ ซ้ายมือคือเทรนด์น้ำเงินแดงที่คนส่วนใหญ่ใช้วิเคราะห์กัน คุณว่ามันสวยไหมล่ะครับ คุณว่ามันสวยไหมครับ และคุณมาดูตารางถูกผิดสิครับ มังกรผิดมาเต็ม และคุณรู้ไหมครับว่าสองห้องนี้คือห้องเดียวกัน ถ้าคุณสร้างตารางถูกผิดเป็น คุณสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ชนะได้แน่นอน สุดท้ายแล้ว เมื่อคุณมีโรริ่ง 1% มาช่วย เพราะมีตารางรูปแบบใหม่มาช่วย สิ่งสุดท้ายที่คุณต้องทำก็คือ ช่วยตัวเองครับ นั่นคือคุณต้องมีวินัยในตัวเอง ถ้าใครอยากได้เว็บที่ได้โรริ่ง 1% อยากได้เทคนิคการสร้างตารางรูปแบบใหม่ มีปัญหาไม่เข้าใจในวงการบาคาร่า 108,009 แอดไลน์มาคุยกับผม ผมสามารถตอบคำถามคุณได้ทุกข้อ ขอบคุณครับ